มาดูข้อต่อไปดีกว่าครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า แขวนลวดวงกลมหนัก 8 นิวตัน เส้นผ่านศูนย์กลาง 60 เซนติเมตร ไว้กับเพดานอย่างสมมาตร และวางตัวสมดุลอยู่ในแนวระหว่าง ด้วยเชือกเบา 4 เส้น ดังรูป ถ้าเชือกแต่ละเส้นยาว 50 เซนติเมตร แรงตึงในเชือกแต่ละเส้นมีค่าเท่าใด ข้อนี้ก็ไม่ใช่ข้อที่ยากเลย หมูหมูอยู่ดี เชือกเนี่ยมี 4 เส้น ดังนั้นเนี่ย ต้องมี 4 แรงดึงใช่ไหมครับ ก็เป็น T1 T2 T3 T4 แต่ว่ามันสมมาตรกัน แสดงว่า T1 เท่ากับ T2 เท่ากับ T3 เท่ากับ T4 ก็เลยกำหนดเป็นตัวแปร T ไปเลย แต่ว่าน้องจะเห็นได้ว่ารูปเนี่ยมันสมดุลกันใช่ป่ะ แสดงว่า ไอ้ขดลวดวงกลมเนี่ยมันก็ต้องมีน้ำหนักกดลงสู่พื้นล่าง 8 นิวตันใช่ไหมน้อง แต่น้องจะอ้าง น้องก็อ้างเลยใช่ป่ะครับซิกมา F เป็น 0 จะพบว่า แรงขึ้นเท่ากับแรงลงพอดีใช่ป่ะครับ แต่ถ้าน้องเขียนสมการคือ 4T เท่ากับ 8 นิวตันเลยเนี่ยน้องจะเจ๊งทันที เพราะว่า T ตัวเนี้ยยังไม่อยู่ในแกนเดียวกับ น้ำหนัก 8 นิวตันถูกป่ะครับ ดังนั้นเนี่ยน้องต้องแตกก่อน แตกยังไง น้องก็วาดรูปสามเหลี่ยมครับ ถ้าน้องให้มุมเนี้ยเป็นมุมเซตาแล้วกัน ถ้าน้องให้มุมนี้เป็นมุมเซตานะครับ จะพบว่าด้านเนี้ย เส้นผ่านศูนย์กลาง 60 เซนติเมตรใช่ป่ะ ตรงนี้จึงเป็น 30 และเชือกยาว 50 ใช่ป่ะครับ ถ้าน้องให้ตรงนี้เป็นเซตา ตรงนี้จะเป็น t cos เซตา และตรงนี้จะเป็น t sin เซตา จึงได้สมการว่าอะไรครับ คือถ้าแรงข้างบนเนี่ยเป็น t sin เซตา เราพิสูจน์แค่อันเดียวพอ เพราะอันที่เหลือเนี่ยมันสมมาตรกัน อันที่เหลือก็ต้องเป็น t sin เซตาด้วย ดังนั้นเราจะได้ 4t sin เซตาเท่ากับ 8 โอเค จาก 4t sin เซตาเท่ากับ 8 ครับ ถ้าเพื่อความชัดเจนอีกนิดนึง ถ้าเราเอาสามเหลี่ยมเนี้ยออกมาเขียนใหม่ จะเป็นเซตา ด้านนี้เป็น 30 ด้านนี้เป็น 50 แน่นอนว่าจากพีทาโกรัสครับ สามเหลี่ยม 3 4 5 ด้านนี้ 3 ด้านนี้ 5 ด้านนี้ต้องเป็น 40 ดังนั้นจะได้ว่า sin เซตาครับ คือข้ามฉากใช่ป่ะ ข้ามฉากจึงเป็น 40 ส่วน 50 หรือ 4 ส่วน 5 นั่นเอง แทนค่ากลับไปครับ 4t sin เซตาเท่ากับ 8 แต่ sin เซตาเท่ากับ 4 ส่วน 5 จับมันเท่ากับ 8 4 2 8 ครับ เอา 5 ย้ายเข้าไปคูณได้ 4t เท่ากับ 10 t จึงเป็น 10 ส่วน 4 หรือ 2.5 นั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ก็ น้องก็ใช้พีทาโกรัส แล้วก็ แตกแรงให้ถูกต้องก็จบแล้ว ให้น้องระวังว่าน้องจะใช้ 4t เท่ากับ 8 อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่า มันยังไม่อยู่ในแกนเดียวกันใช่ป่ะครับ แกนต่างกัน ใช่ป่ะ ถ้าแกนต่างเนี่ยยังใช้ไม่ได้ ต้องเอาให้แกนเป็นแกนเดียวกันก่อน ก็ตรงนี้เป็น t ตรงนี้เป็น ถ้าเราสมมุติ คือน้องจะสมมุติมุมนี้ก็ได้นะ ก็ได้คำตอบเหมือนกัน ลองดูก็ได้ แต่พี่สมมุติเป็นมุมนี้ ตรงนี้ก็เป็น 30 ตรงนี้ก็เป็น 50 แสดงว่าด้านเนี้ยต้องเป็น 40 ใช่ป่ะครับ ก็เป็น t sin แรงขึ้นนะครับ ก็แตกห่างมุมอ่ะ ก็เป็น t sin เลยใช่ป่ะ แตกชิดมุมอะครับ มันจะหักล้างกันเองอะน้อง ไม่ต้องไปสนใจ แต่ ห่างมุมเนี่ยเป็น t sin เซตาซึ่งมันจะ เป็นไงครับ เป็นแรงดึงขึ้นใช่ป่ะครับ ก็เป็น t sin เซตามี 4 อันก็เป็น 4t sin เซตาจับเท่ากับ 8 คิดออกมาก็จะได้ t เท่ากับ 2.5 ครับ